สวัสดีค่ะทุกคนหมอจริงนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในวิดีโอทุกๆเช้าวันเสาร์นะคะวิดีโอที่จะพาทุกคนไปฟังเรื่องราวดีๆในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพทย์จิตวิทยาแล้วก็การพัฒนาตัวเองค่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นวิดีโอตอบคำถามนะคะเพราะว่ามีคนถามเข้ามาว่าอยากให้หมอแชร์วิธีเรียนรู้จากคนเก่งให้ด้วยได้ไหมคะเช่นการตั้งคำถามควรพูดแบบไหนให้ได้คำตอบประมาณนี้ค่ะวิดีโอนี้นะคะก็เลยจะเป็นหัวข้อวิธีเรียนรู้จากคนเก่งนะคะก็ขอบคุณเจ้าของคำถามด้วยนะคะอันดับแรกนะคะต้องถามก่อนว่าคนเก่งคนนั้นคือใครนะคะคือมันมีคนเก่งแบบหลากหลายมากเลยนะคนเก่งที่เราไม่เคยปฏิสัมพันธ์ด้วยเช่นแบบเจฟเบโซอีลอนมัสหรือว่าคนพูด TED Talk เจ้าของหนังสือนู่นนี่นั่นที่เราไม่เคยได้เห็นนะคะหรือว่าคนเก่งคนนั้นคือคนใกล้ตัวเราเช่นเจ้านายเพื่อนร่วมงานหัวหน้านะคะอันนี้ต้องแยกก่อนว่าเป็นคนเก่งแบบไหนนะคะแล้วก็ต้องถามตัวเองด้วยนะคะว่าเราอยากรู้อะไรจากเขานะคะอันนี้สำคัญมากเพราะว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยตั้งคำถามได้ดีนะคะ ทีนี้มาดูแบบประเภทแรกก่อนนะคะก็คือคนเก่งที่เราไม่ได้รู้จักหมายถึงว่าเรารู้จักเขาแต่เขาไม่ได้รู้จักเรานะคะอาจจะลองดูว่าเขาเนี่ยไปมีการบรรยายหรือว่ามีการเปิดตัวหรือว่าอะไรยังไงตรงไหนที่ให้คนทั่วไปเนี่ยสามารถถามคำถามได้นะคะอย่างเช่นดารานะคะบางทีเขาก็จะมีอีเวนต์นะคะแล้วก็ไปตอบคำถามกับแฟนคลับนะคะอันนี้ก็จะสามารถไปถามคำถามตรงนั้นได้หรือว่านักเขียนหนังสือชื่อดังที่เราชอบจัดทอล์กโชว์หรือว่าจัดงานเปิดตัวหนังสือนะคะเราก็สามารถไปถามเขาตรงงานนั้นได้นะคะซึ่งหมอก็ลองดูนะคะว่าถ้าสมมติว่ามีคนที่เราชื่นชอบนะคะยกตัวอย่างหมอเนี่ยชื่นชอบคุณรวิศ หาญอุตสาหะมากนะคะถึงแม้ว่าจะยังไม่เคยเจอตัวจริงนะคะแต่ว่าคุณรวิศเนี่ยเป็น CEO เจ้าของบริษัทศรีจันทร์ซึ่งสามารถสร้างแบรนด์จากแป้งหอมของไทยเนี่ยให้กลายมาเป็นแบรนด์ระดับประเทศได้แล้วก็คนใช้หมอเนี่ยก็คือใช้แป้งของศรีจันทร์นะคะแล้วก็ชอบมากนะคะแต่หมอไม่เคยเจอตัวเขาเลยนะคะถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เจอเขาหรือว่ามีโอกาสได้ไปฟังเสวนาแล้วมีโอกาสถามคำถามเนี่ยจะถามคำถามอะไรบ้างนะคะอันนี้คำถามนี้ไม่ใช่ของคุณรวิศนะคะคำถามนี้หมายถึงว่าเป็นคำถามสำหรับคนที่ไม่ได้เจอกันทุกวันนะคะหมอก็ตั้งมา10คำถามนะคะคำถามแรกคืออะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จนะคะอันนี้หมอคิดว่าสำคัญเพราะว่าบางคนอาจจะตอบว่าทำงานหนักบางคนอาจจะตอบว่ามีวิสัยทัศน์บางคนอาจจะตอบว่ามีคนช่วยเหลือเกื้อกูลอะไรประมาณนี้ค่ะอันนี้มันจะเป็นคีย์สำคัญว่าเอ้ยที่เขาไปอยู่ตรงนั้นได้เนี่ยอะไรทำให้เขาประสบความสำเร็จนะคะคำถามที่2คือ คำแนะนำที่ได้รับมาแล้วชอบมากที่สุดคืออะไรนะคะนี่คำถามก็เป็นคำถามที่ดีเหมือนกันเพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จนะคะเขาก็เคยเป็นคนธรรมดามาก่อนใช่ไหมคะดังนั้นคำแนะนำอะไรที่เขาได้ยินแล้วเขาเนี่ยนำไปใช้แล้วทำให้เขาประสบความสำเร็จได้นะคะอันดับที่3คือเวลาที่เจออุปสรรคทำยังไงนะคะอันเนี้ยอุปสรรคมันเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจออยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นนักเรียนหรือว่าเป็นคนทำงานนะคะคนทำงานไม่ว่าจะเป็นนายจ้างลูกจ้างทุกคนเนี่ยเจออุปสรรคหมดเลยนะคะขนาดเด็ก2ขวบนะคะที่กำลัง ฝึกวิ่งนะคะก็เจออุปสรรคเหมือนกันฝึกใช้ช้อนส้อมก็เจออุปสรรคเหมือนกันนะคะดังนั้นทุกคนเนี่ยเจออุปสรรคหมดเลยเพียงแต่ว่าเขาผ่านมันมาได้ยังไงนะคะข้อต่อไปคือหากกลับไปเจอตัวเองตอนอายุ20ปีอีกครั้งหรือว่าอายุของคนที่ถามนะคะหากกลับไปเจอตัวเองตอนอายุ30ปีอีกครั้งนะคะจะบอกอะไรกับตัวเองนะคะอันนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันเพราะว่าหมอคิดว่าคนที่อายุมากขึ้นแล้วเนี่ยเขาจะมีประสบการณ์ชีวิตหรือว่ามีภาษาอังกฤษคือ wisdom นะคะที่ไม่เหมือนกับคนที่อายุน้อยมีนะคะเพราะว่าเขาผ่านโลกมาเยอะแล้วถ้ายิ่งเป็นคนผ่านโลกมาเยอะแล้วมีวิสัยทัศน์ที่ดีนะคะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนมีความพร้อมที่จะเรียนรู้ถึงแม้ว่าตัวเองจะเก่งแล้วอันนี้ก็จะช่วยให้เราเรียนรู้จากเขาได้มากขึ้นค่ะคำถามต่อไปนะคะอันนี้อาจจะเป็นคำถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ถ้าเราอยากรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์เขานะคะเช่นมีเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ความรักยืนยาวนะคะมีเคล็ดลับอะไรสำหรับการเลี้ยงลูกนะคะหรือว่าอาจจะถามเขาว่าอยากรู้ว่าคุณเนี่ยรู้ตัวว่าอยากทำอาชีพนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะบางคนอาจจะรู้ตัวมาตั้งแต่เด็กแต่บางคนอาจจะมาจับพลัดจับผลูมาเห็นว่าตัวเองเอาดีทางด้านนี้ทีหลังก็ได้นะคะคำถามต่อไปคือสิ่งที่ยากที่สุดที่เคยเจอหรือว่าการแก้ปัญหาอะไรที่หนักที่สุดที่เคยตัดสินใจมาอันนี้ก็จะช่วยให้เขาได้กลั่นกรองประสบการณ์ชีวิตแล้วก็เอาสิ่งที่เขาเรียนรู้จากชีวิตเขาเนี่ยมาเล่าให้เราฟังนะคะคำถามต่อไปคือมีวิธีชาร์จตัวเองยังไงนะคะการ recharge ตัวเองเนี่ยก็คือการเหมือนกับว่าให้ตัวเองกลับมามีพลังอีกครั้งเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาหมดไฟ burnout หรือว่าไม่อยากทำอะไรแล้วนะคะหรือว่าไม่ค่อยโตในสายงานนี้แล้วนะคะคนที่เคยผ่านมาเขามีวิธีการชาร์จตัวเองยังไงนะคะซึ่งอันนี้หมอคิดว่าเราจะเห็นว่าคนทุกคนเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะประสบความสำเร็จเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะคะที่ก็ต้องกินอิ่มนอนหลับแล้วก็บางคนก็อาจจะมีการชอบเล่นกีฬามีการชอบงานอดิเรกที่ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยมันรอบด้านมากขึ้นไม่ได้มีแต่งานมีแต่เรื่องของความสำเร็จอย่างเดียวค่ะอันดับต่อไปนะคะคือเรื่องการแนะนำเรื่องการวางแผนการเงินว่าเขามีคำแนะนำยังไงนะคะแล้วก็มีแนวคิดเกี่ยวกับการเกษียณชีวิตยังไงนะคะอันนี้ก็เป็นคำถามคร่าวๆที่หมอคิดมานะคะส่วนใครที่คิดคำถามอื่นได้ก็สามารถคิดมาแล้วก็ถามคำถามมาไว้ข้างล่างได้เช่นกันเอาไว้เป็นไอเดียนะคะอันนี้คือกลุ่มที่เขาประสบความสำเร็จมากๆแล้วเราเนี่ยไม่ได้ ร่วมงานกับเขาไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวนะคะ แต่ ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็นคนที่เรารู้จักเป็นการส่วนตัวนะคะ เช่น หัวหน้าที่สนิทได้เจอกันบ่อยได้สอบถามกันแล้วก็ได้พูดถึงปัญหาหน้างานถามได้ทุกเรื่องนะคะ ส่วนตัวเนี่ยหมอมีหัวหน้าภาคคนหนึ่งที่หมอเคารพเขามากนะคะ แล้วอาจารย์คนนี้คือเป็นหัวหน้าภาคตอนที่หมอสมัยยังเพิ่งเรียนจบหมอแล้วก็ไปสมัครเป็นแพทย์ประจำบ้านนะคะ แล้วอาจารย์ก็สัมภาษณ์หมอ แล้วก็ตอนได้เรียนอาจารย์ก็เป็นอาจารย์ที่สอนหมอด้วยนะคะ แล้วพอตอนหมอกลับมาทำงานนะคะ อาจารย์ก็คืออาจารย์ถือว่าตัวเองเป็นเพื่อนร่วมงานหมอ แต่ว่าหมอก็จะนับถืออาจารย์ว่าเป็นอาจารย์อยู่ตลอดนะคะ คือที่อเมริกาหลังจากเรียนจบปุ๊บทุกคนก็คือเท่ากันนะคะ หมอก็จะขอคำแนะนำจากเขาเยอะมาก เช่น สมมุติว่าเจอเคสที่มีปัญหานะคะ เช่นแบบคนไข้ไม่ตอบสนองต่อยา ก็จะถามอาจารย์ว่าอาจารย์ใช้ยายังไงอื่นๆบ้างไหมบางทีอาจารย์ก็บอกว่ายาที่อยู่ใช้ถูกแล้ว แต่ว่าแค่อาจจะต้องเพิ่มโดสหน่อย หรือว่าอาจจะต้องรอนานหน่อย หรือว่าอาจจะต้องใช้ยาตัวอื่นเพิ่มเข้ามาหน่อยนะคะ หรือว่าเรื่องของการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานอะไรเงี้ยก็สอบถามได้เหมือนกันนะคะ ว่าวิธีรับมือกับเพื่อนร่วมงานที่ toxic นะคะ หรือว่าวิธีการสอนนักศึกษานะคะ หรือว่าวิธีการรับมือกับนักศึกษาที่ไม่ชอบเรานะคะ หรือว่าทำยังไงให้ไม่หมดไฟทำยังไงให้อยู่องค์กรนี้ได้นานๆนะคะ หรือว่าอาจารย์เคยเจอปัญหาแบบที่หนูเจอไหมนะคะ ถ้าเคยเจออาจารย์ทำยังไงนะคะ ก็คือถามตลอดเพราะว่าเนื่องจากว่าทำงานที่วอร์ดเดียวกันแล้วมันก็จะมีการประชุมทุกอาทิตย์นะคะ ก็คือจะได้แบบได้เรียนรู้จากอาจารย์ทุกๆอาทิตย์เลยนะคะ แต่ก็เสียดายมากที่อาจารย์เกษียณไปแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าตอนเกษียณเนี่ยหมอก็แอบไปถามเคล็ดลับอาจารย์นะคะว่าอาจารย์มีอะไรจะแนะนำสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำงานไหมนะคะ ว่าควรจะคิดถึงอะไรบ้างนะคะ ในวัยเกษียณย้อนกลับลองมาดูแล้วเนี่ยคิดว่าคำแนะนำอะไรที่สำคัญ ซึ่งอาจารย์ก็บอกว่าอย่าลืมวางแผนการเกษียณนะคะ คือพูดถึงเรื่องว่าแบบเรื่องเงินการเกษียณจะเป็นยังไงจะอยากเกษียณตอนอายุเท่าไหร่นะคะ แล้วก็พูดถึงเรื่องว่าถ้าเกิดว่าเราเห็นสิ่งอะไรที่ไม่เป็นไปตามทำนองคองธรรมหรือว่าสิ่งที่ควรจะเปลี่ยนนะคะ เพราะว่ามันจะมีระบบเยอะมากแบบปัญหาสาธารณสุขนู่นนี่นั่นนะคะ อาจารย์บอกว่าให้เอาตัวเองไปอยู่ในคณะกรรมการที่ต้องตัดสินในเรื่องนั้นๆ ทุกคนจะได้ฟังเสียงของเราว่า เราไม่เห็นด้วยเรื่องนี้นะคะ เรื่องนี้ควรที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนานานะคะ อันนี้ก็ถือว่าอาจารย์เนี่ยได้ให้ความรู้เกี่ยวกับหมอเยอะมาก แล้วก็ได้สอนประสบการณ์การทำงานของอาจารย์ให้หมอเยอะมากนะคะ อันนี้ก็คือลองดูว่าเราอยากรู้อะไรจากเขานะคะ แล้วก็ถามคำถามนั้นไปเลยนะคะ เพราะว่าหมอเชื่อว่าถ้าเกิดว่าเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วเนี่ย คนที่อายุมากกว่าหรือว่าคนที่ประสบความสำเร็จเนี่ย เขาจะมองย้อนกลับมาแล้วก็เห็นว่า เอ้ย ตัวเขาเองอ่ะก็เคยเป็นคนคนนั้นที่อยากทำงานได้ดี อยากก้าวหน้าในอาชีพการงาน แล้วก็อยากจะเรียนรู้จากคนที่เก่งกว่านะคะ โอเค อันนี้ก็เป็นคลิปวิดีโอที่พูดถึงเรื่องวิธีการเรียนรู้จากคนที่ประสบความสำเร็จหรือว่าจากคนเก่งนะคะ ก่อนจบนะคะ หมอก็มีคำคมเช่นเคยเกี่ยวกับเรื่องการถามคำถามนะคะคำคมนี้นะคะมาจากริชาร์ดแบรนสันนะคะ เขาบอกว่า asking question is the simplest and most effective way of learning นะคะ คือการถามคำถามคือวิธีที่ง่ายที่สุด และมีประสิทธิภาพที่สุดในการเรียนรู้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนอย่าลืม anyone can be anything ทุกคนสามารถมีความสุข และประสบความสำเร็จได้ในแบบของตัวเอง แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อันดับแรกนะคะต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ต้องบอกสิดารานะคะ บางทีเขาก็จะมีอีเวนต์นะคะ แล้วก็ไปเล่นกับ เล่นสนุกกับ เล่น ไม่ใช่ไปเล่นสิ คำถามแรกคำถาม